หนูก็ทำร่องเลยเฮีย
เขาก็ทำเป็นร่องเนาะ
ครับท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ
ใช่
เนี่ย ดินแบบนี้ก็ปลูกองุ่นได้ครับปลูกฝรั่งได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น หลายคนว่าคือจะปลูกนู่นปลูกนี่บอกโอ้ยดินไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสามารถ ปรับปรุงได้นะครับ ปรับปรุงได้
เห็นไหมคะใส่ขี้วัว
ขนาดในทะเลทรายนี่ก็ใส่ขี้วัวนะครับ นี่ สุดยอดเลยนี่
กำลังสวยเลย
กำลังสวยเลยครับองุ่นกำลังสวย นี่
อันนี้กี่เดือนนะครับเนี่ย
มันมี
กี่เดือนครับเนี่ย
7 เดือนครับ
7 เดือน
7 เดือนโอ้7 เดือน
เดือนนี้เดี๋ยววันเสาร์นี้ผมก็จะแต่ง
เห็นไหม7 เดือนเห็นไหม
เอาเดี๋ยวขอถามเรื่องว่าการเข้าสีเข้าอะไรเนี่ย
7 เดือนกว่า
ใช่ไหมดูกิ่งเขาสี
ทำยังไงครับ
ๆหมายถึงครับ
ไม่ถึงการ
หมายถึงการเข้าสี
ที่เราจะตัดแต่งกิ่งเขาดูยังไงครับ
ก็คือแต่อันเนี้ยเราเป็นองุ่นสาว องุ่นสาวก็คือเราก็จะเอาที่เกือบสุดปลายของเขา
อืม
สุดตาของเขาอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ตัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เนี่ยคือการปลูก7 เดือนแล้วเนาะ 7เดือน
อืม
ครับผม
แล้วเห็นไหมระยะกิ่งเนี่ยมันเข้าสีแล้วเนี่ย
อืม
เห็นไหมเข้าสีละ
อืม
คนจะบอกทำไมมันแต่ง7 เดือนเนี่ยเราจะแต่งอยู่แล้วเนี่ยกิ่งเนี่ย
เข้าสี
อืม
เนี่ย
เข้าสีน้ำตาลแล้วเนาะ
ใช่ดู
ใช่ใช่
อันนี้เข้าสีน้ำตาลนี่เราจะตัดใช่ไหมครับ
สิดูดิ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่นี่เขากำหนดวันแต่งแล้วค่ะ
อ๋อ
กำหนดวันแต่ง
ก็คือมั่นเรียบร้อยแล้ว
เขากำหนดวันใช่ค่ะมา
ใช่
นี่กำหนด
เรียบร้อยเขา
เดี๋ยวเรา
วันแต่ง
กำหนดวันแล้ว
แต่งไงเดียว
ครับผม
เออ
อยากจะบอกว่าทำไมเขาเรียกกิ่งสาวรู้ไหม
อืม
เพราะว่าหล่อนไม่เคยมีลูก
ใช่เขาไม่เคยมีลูกเลยเขาจะอะไรจะแต่งแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
อันนี้คือเขาเรียกว่ากิ่งสาวที่ไม่เคยลูก
กิ่งสาวครับ
ครับครับ
ครับ
ไม่เคยมีลูกมา
ผมที่อย่างนี้
คำว่ากิ่งสาวคือกิ่งที่ไม่เคยมีลูก
ก่อน
อ๋อที่จะออกลูกครั้งแรก
ใช่ที่ออกลูกครั้งแรก
ก็ คือจะต้องแต่งก่อน
นั่นเขาเรียกว่ากิ่งสาวเหมือนหม่อนเหมือนกันน่ะ
กำ
มีคนหลายคน
อ๋อ
หนดวันแต่งแล้วด้วย
ก็ถาม
อันนี้
เฮีย
กำหนดวันแต่
แต่งแล้วเนาะ
ใช
การแต่ง่ที่นี่ของที่นี่คือว่าการตัดแต่งกิ่งใช่ไหมครับ
ง สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้โห
โอ้